โอ้โห อะไรกันคะเนี่ย รวมพลชุดแฟชั่นจัดเต็มค่ะ โอ้โห และที่สำคัญนะคะลดราคาถึง 50% กันเลยทีเดียวค่ะ กิจกรรมอะไรกันเนี่ย น่าตื่นตาตื่นใจกันจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในตัวเกมกันเลยดีกว่าค่ะ
Ay, ay, ay. I'ma lock out, I'ma go low with a foe, I'ma pop out, man, go low to the floor with my Glock out. Don't you
กราบสวัสดีค่ะทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JBine Channel ครับแล้ววันนี้นะคะเราก็มาพบกันนะคะในเกม Garena Free Fire นะคะเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะได้มีกิจกรรมมาใหม่เป็นที่เรียบร้อยค่ะโอ้ยได้ยินข่าวแววๆกันมาสักพักแล้วนะคะว่า เจ้าหัวขาวนะคะจะกลับมานะคะ แต่มารอบนี้มีเฮกันแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นการกลับมาที่ราคาถูกที่สุดที่เคยกลับมาเลยค่ะ หรือเปล่า <laughs> หรือเปล่านะ งั้นเราต้องไปพิสูจน์ด้วยกันค่ะ มาดูที่กิจกรรมนี้กันก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊นะคะจะทำการขอย้ำอีกทีนึงนะคะสำหรับกิจกรรม Top Up นะคะ เพียงแค่เรานะคะเติมเพชรนะคะครบ 299 เพชรนะคะ ภายในระยะเวลาวันที่ 3 ถึงวันที่ 9 นี้นะคะ รับไปเลยนะคะ เจ้า ice wall ตัวนี้นะคะ ice wall มังกรไฟตัวนี้เลยจ้า มากดรับฟรีๆกันไปด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่เติมครบนะคะ 1 เพชรแค่ 1 เพชรเท่านั้นเองค่ะ ตั้งแต่วันที่ 3 นะคะ ถึงวันที่ 19 นะคะ ก็มารับโทเค็นนี้ไปเลยนะคะ โทเค็นนี่ 10 โทเค็นจ้า ในกิจกรรมนี้นะคะ เย่ซองควงตัวเนี้ย ใครยังไม่ได้เล่น ใครยังไม่รู้ว่ามันหมดเพชรเยอะน้อยอะไรมากน้อยแค่ไหนนะคะ ไปดูคลิปที่เจ้เพิ่งเอาลงไปวันก่อนได้เลยค่ะ และสำหรับนะคะเจ้ากิจกรรมไฮไลท์นะคะคืนนี้ของเรานะคะ ก็คงจะหนีไม่พ้นเจ้ากิจกรรมตัวนี้ค่ะ ไปดูกันดีกว่า มาตรงที่ Lucky Royale และแล้วนะคะก็โผล่มาตรงที่ตู้ตัวนี้เลยนะคะทุกคนนี่จ้านี่จ้า และสำหรับเจ้ากิจกรรมตัวนี้นะคะ นี่หัวขาวที่ใครหลายๆคนนะคะเด็กๆน้องๆหนุ่มหล่อทั้งหลายนะคะ อยากได้ทรงผมเท่ๆไปเตะสาวอะไรอย่างเงี้ยนี่เลยค่ะ แนะนำนะทรงผมสุดยอดฮิตของเรานะคะ เจ้าหัวขาวตัวนี้นั่นเองนะคะ ตอนนี้เขาได้หวนกลับคืนมาแล้วนะคะ ในรูปแบบอย่างนี้เลยค่ะ ตู้สุ่ม8ทีนะคะ ที่ทุกช่องเป็นชุดนะคะ โอ้โห ชุดที่เราไม่ต้องการเราเอาออกไปได้นะคะ อย่างเจมีชุดนี้แล้ว แล้วก็ชุดนี้แล้ว ชิบหาย และชุดดีๆทั้งนั้นเลย ชุดที่เจมีไม่ต้องแปลกใจ ก็คนมันสะสมของดีๆทั้งนั้นแหละ จัดไปนะคะ เอาสิ่งที่เราไม่ต้องการออกไปนะคะ 2 ชุดนี่คือกติกาในการเล่นนะคะ และชุดไหนที่เราต้องการก็จัดไปเลยนะคะ อันนี้คือเจ๊เอาออกนี่คือเจ๊ไม่ต้องการนะ เพราะเจ๊มีแล้ว ทุกคนเห็นตอนนั้นใช่ปะ เจ๊มีแล้ว เพราะฉะนั้นก็เอาออกไปค่ะ และที่เหลือในตู้นี้นะคะ เราจะสุ่มลดราคานะคะ 50% นะคะ จาก 299 เพชรนะคะ เหลือเพียงแค่ 149 เพชรเท่านั้นค่ะ เย้ สำหรับใครที่อยากได้ชุดไหนก็มาหาจัดสุ่มจัดซื้อกันได้นะคะ มีหลากหลายชุดเลยค่ะ ไม่ได้แค่แบบมีแค่ชุดเดียวนะ โอ้โห ชุดอื่นๆมีอีกมากมายนะคะ ใครอยากได้ชุดไหนก็มาจัดกันด้วยนะครับ มีใครสงสัยเหมือนเจ้ไหม เจ้แล้วถ้าหมุนไป1ครั้งเนี่ย มันจะยัง 50% อยู่ไหม มันต้องมีคนคิดแน่เลย คนแบบตั้งคำถามเนี้ยแหละ มันต้องมีคนคิดบ้างล่ะที่แบบว่า แล้ว 149 เพชรนี่คือแค่รอบเดียวหรือว่าทุกรอบเลย มันต้องมีคนคิด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหมุนให้ดูเลยค่ะ ว่ามันจะยังอยู่ไหม 149 เพชรนะคะ จัดไปค่ะ นี่คือรอบแรกนะ เพราะว่าไม่อยู่แล้วนะคะ เรียบร้อย ได้มา1ชุดค่ะ ตกลงค่ะ เปิด ตกลง นี่เลยค่ะทุกคนเป็นไง อย่างที่เจนะคะ ได้บอกไปแล้วนะคะว่าเมื่อกี้นะคะ 149 เพชรนะคะ เพื่อที่จะเป็นการพิสูจน์ให้นะคะว่าเขาจะอยู่ทุกรอบหรือเปล่าหรืออยู่แค่รอบเดียวนะคะ สรุปนะคะอยู่แค่รอบเดียวนะคะ 149 เพชร แต่ต่อไปนะคะ ก็เหลือเพียงแค่ 299 เพชรค่ะสำหรับใครนะคะที่คิดว่า โอ้โห มันจะคุ้มไหมเจ๊299 นะ ให้ทุกคนคิดดูดีๆนะคะ เพราะว่าปกติแล้วนะคะ เจ้าหัวขาวนี้จะมาในกิจกรรมที่ค่อนข้างที่จะใช้เพชรนะคะ ค่อนข้างราคาสูงมากเลยค่ะ โอ้โห รอบนี้มาค่อนข้างถูกมาก มากมากที่สุดในประวัติศาสตร์ที่แบบหัวขาวกลับคืนมาเลยนะคะ ปกตินี่แบบ 3,000 เพชรบางทียังไม่ได้นะคะ เป็นหมื่นยังไม่ได้เลยนะ หัวขาวกลับมารอบนี้ โอ้โห ถูกมาก เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ยังไม่มีนะคะ ก็รีบๆนะคะ เติมเพชรแล้วก็มาจับจองกันด้วย และสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะคะ รวมพลชุดแฟชั่นจัดเต็มนะคะ พร้อมหัวขาวในตำนานนะคะ ครั้งละ 299 เพชรค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ เขาจะอยู่ตั้งแต่วันที่ 4 นะคะ ถึงวันที่ 19 นี้เท่านั้นนะคะ โอ้โห รอบนี้ถือได้ว่า ขอย้ำอีกทีได้ไหมอ่ะ มันเกินจริงมากๆ มันไม่คิดว่ามันจะมาแบบว่าในราคาที่ถูกขนาดนี้ปกติแล้วหัวขาวเนี่ยรู้กันนะ คนที่เล่นมานานนะคะ เขาจะรู้กันว่าหัวขาวมาในรูปแบบว่า โคตรแพง ใช้เพชรเยอะ แต่รอบนี้มาถูกมากมากมากที่สุดที่มันเคยเอากลับมาเลยค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เจ๊คงต้องขอจบเพียงแค่นี้แล้วนะครับ กิจกรรมวันนี้ก็มีประมาณนี้ละค่ะ ใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเจลิปินด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้าค่ะ บ๊ายบาย